ได้แล้วได้แล้วอืมนี่ทุกคนอันนี้ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสกุสุกอนนะมื้อน,นี้ก็คลอยกับซีม,มาเฮ็ดโกไก่นะทุกคนนะเฮดโกไก่กับน,น,น,น้องคลอยนะเดี๋ยวเฮาไป เบิ่งนันเดียวว่าอาชีดนั้นเลิกกินไก่มาเนี่ยนี่นี่น,นะทุกคนไก่กะตอนนี้น้องคอยเป็นกระลำลบคนันอยู่ กึ้สิแล้วล่วะทุกคนถ้าน้องค่อยลกคนไปแล้วเปลือกมันกน็ค่อยกับสิได้จ้าเพราะว่าถ้าเพ่จนจ้านี้มันเอ่อมิดนะทุกคนนะเพ่นลกคนไปเลยแล้วกะสิได้จี้ก็นนะเพราะว่าถ้าบ่จี้นี่ hồn nói mình bỏ họ này tất ừ, ừ, cả con. cả tất cả tất cả tất ແລ້ວລະແລ້ອກຄົນນนนี้ก็ค่อยก็สิได้เอาไปจะนะทุกคนนะ เคยกินกะเห็ดชอยเดลลายคนนะมันจะแล้วไว้ผักลาบเอานะทุกคนวันนี้ปีกซีนมาก่อน o ได้ซอยซอยก่อนซอยแล้วก็ไปคันสม้มนี่คนผักกับไก่สีแดงแล้วนะทุกคนนะนี่อันที่บนผัก,ก่ะ ແລ້ວນະທຸກຄົນນໍານີ້ກະອັນນີ້ກະຊິໄດ້ຄັນ เรียบร้อยทุกคนเอ้ยบันนี้เพิ่งกะสิได้ซอยเครื่องหอมนะทุกคนผักหอมหอมปลอมครับผักหอมเปนะทุกคนเป็นซอยนะเพิ่งก็ซอยแล้วแล้วนะทุกคนนะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นซีนที่ว่าคันสมเมื่อกี้นี้นี่นี่แต่งกระสามหน่เป็น ยยวยกินกับลาบมื่อละทุกคนเนี่ยแทงทีระจอยกันหลายทุกคนนะอี่ลนนะวดว ใส่มะเพ็ดเด้อทุกคนใส่อีกใส่หลายใส่หลายใส่น้อยก็แซ่บน้อยขี้โกบัดโโะะใส่ก็โกทุกคน,นอือค่อหอม ตัทุกคนแล้วเราก็เป็นแต่ซ่บขนาดิมม้วยแซ่บบ่แซ่บ่ตัวน้ดมิมก่อนทุคนเลยแ่บ มา,มาทุกคนมากินข้าวนำกโ,โกบบาลมอนกินตายคนไปแต่แซ่บมาทุกคนน,ะน,นี่ก้อยกะสิได้ไปกินก่อนทุกคน ອ່າໂຕເຫັນບໍ່ນີ เลยแต่สามก้นเละทุกคนเลยตอนนี้ค่อยกับครอบโคไปเลยเพ่งกะกิน,กนข้าวกินน้ำเลยอิม่มเมื่อเช้าทุกคนแล้ววันนี้ค่อยกับสิได้ขอลงไมาอาบน้ำก่อนทุกคนแล่สำหรับคลิปนี้ค่อยกับสิขอจบไว้เพียงชั่วน,นี้นะทุกคนนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน